สบายใจหรือยัง
พี่ธงครับ
อืม
อันนั้นมันโทรศัพท์ผมครับ
อ้าว แล้วของกูอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ย
<laughs> มึงโดนแน่วันนี้
โอ้ย
อืม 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 จะให้ผมทรมานมันยังไงดีเจ๊ ฮะ ไฟช็อต หรือจะเอาเกลียวเกี่ยวไส้มันออกมา ไขควงหรือจะมีดฟันขามัน ค้อนทุบเล็บมันทีละเล็บ ไม้เบสบอล ตีขาตีขามันให้หักไปเลย จะเอาไง
เอาโทรศัพท์มันมา
อะไรนะ
เอาโทรศัพท์มันมา
โอ้พูดเสียงดังหน่อยได้ไหมเนี่ย
พูดเสียงดังมันก็ได้ยินสิ
อีกทีดิ
ไปเอาโทรศัพท์มันมา
แค่นี้
อ๋อเร็วเร็ว
จะจะดิ้นทำไม ปะโธ่ ยังอีกยังอีกยังอีกดิ้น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 ปะโธ่ แล้วเอาไงต่อดี ผมกำลังคันเลย
ไปถามมัน มีคลิปอื่นซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า
ไอ้รีดข้อมูลนี้ไม่ได้อยู่ในดีล
จะเอาเพิ่มอีกเท่าไหร่
ห้าพัน
ฉันไม่มีเงินสด
ผมมี คิว อาร์ code ดีมาก
จะเปิดผ้าออก
ไม่เอาออกแล้วจะรู้เรื่องเหรอ โอ้ พี่ธง สวัสดีครับพี่ โอ้ครับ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 
โป้ง
ครับ
มึงแบกกูทำไมเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมแก้ให้ครับ
แก้
ทำอะไรอ่ะ
นึกว่าใคร
แก้มาให้พี่ธงไง
เร็ว
ครับครับ
เร็ว
ครับพี่
เร็วเร็ว
แกะแล้วครับพี่แกะแล้วครับพี่ครับ ครับผมขอโทษครับพี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ครับ
ไหนมึงบอกออกจากคุกแล้วจะกลับตัวไง
ก็ใช่ครับแต่ อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นจ็อบเล็กๆครับผมก็เลย
รับครับจอบจอบจอบ
อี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 นั่นน่ะมันสั่งผมครับพี่
โยนขี้ให้ฉันคนเดียวเลยนะ อืม
คุณทำอย่างนี้กับผมทำไม
ก็ ก็คุณทำฉันก่อนอะ
ผมไม่ทำอะไรคุณ
ก็คุณแบล็กเมลฉันก่อน
ผมเนี่ยนะไปแบล็กเมล์คุณ
อืม
คุณ ถึงหน้าผมจะดูเหมือนโจรดูเหมือนคนชั่วดูเหมือนคนไม่ดีแต่ผมก็ไม่ทำเลวแบบนั้นหรอก
แล้วคุณส่งรูปมาเรียกค่าไถ่ฉันทำไม
ผมแค่อยากกินซูชิกับคุณอีกครั้งอะ
ผมว่าเจ๊เข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะครับ พี่ธงแกเป็นมือปราบตรงฉินหักได้แต่ไม่ยอมงอ ขนาดมีคนให้เงินแกเป็นล้านๆนะเพื่อจะล้มคดีแกยังไม่เอาเลยครับ แกไม่ทำเรื่องแย่ๆอย่างที่เจ๊คิดหรอกครับ
มึงไม่ต้องโปรโมทกูเยอะเลยเดี๋ยวกูเคลียร์เขาก่อนเดี๋ยวกูจะจัดการกับมึงต่อไอ้โป้งมึงรอกูมึงรอกู ถ้าคุณคิดว่าผมมีคลิปในโทรศัพท์แล้วก็ สบายใจหรือยัง
พี่ธงครับ
หืม
อันนั้นมันโทรศัพท์ผมครับ
อ้าว แล้วของกูอ่ะ
อยู่อยู่นี่ครับ